ต้องย้ำกับท่านผู้ชมนะครับ ว่าณเวลานี้สำหรับกองเชียร์พรรคและสำหรับสสพรรคซึ่งมีอารมณ์เนี่ยนะครับ ท่านอาจจะเป็นก้าวไกลที่ไม่ชอบเพื่อไทยท่านอาจจะเป็นเพื่อไทยที่ไม่ชอบก้าวไกลในส่วนสสท่านอาจจะเป็นแฟนเพื่อไทยที่ไม่ชอบแฟนก้าวไกลท่านอาจจะเป็นแฟนก้าวไกลที่ไม่ชอบแฟนเพื่อไทย แต่ผมย้ำกับท่านตลอดเวลาท่ามกลางความขุ่นมัวท่ามกลางความมีอารมณ์ท่ามกลางความรู้สึกว่าฉันอยากจะประดิษฐ์คำด่ากันให้แสบที่สุดให้ด้อยค่าฝั่งคนอื่นให้มากที่สุด ให้ให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นนางเอกให้มากที่สุดให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ถูกโลกกระทำจากฝ่ายตรงข้ามมากที่สุดเนี่ยในมุมมองผู้มีอำนาจ เขาคิดว่าท่านเนี่ยคือพวกเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเขามองว่าพวกท่านคือพวกเดียวกันเนี่ยนะครับเขาเล่นพวกท่านทั้งคู่ ท่านไม่ต้องไปมีทฤษฎีหรอกครับว่าถ้าเขาเล่นคนนี้เขาจะไม่เล่นท่านด้วยเขาเล่นทั้งคู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราขยี้ก้าวไกล เราได้ประโยชน์สิ่งนี้ไม่มีในโลกมีอยู่ในหัว แต่ในมุมมองฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเล่นพวกคุณทุกคนเพราะคุณไม่ใช่พวกเขานะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ชอบทะเลาะเบาะแว้งกันมีเรื่องกันเนี่ยนะครับเขาไม่ต้องการให้ก้าวไกลตั้งรัฐบาลนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้อยากให้เพื่อไทยตั้งด้วยมันอาจจะมีฝั่งรัฐบาลบางกลุ่มที่บอกว่าหนุนเพื่อไทยเป็นแกนนำแล้วก็ลอยแพก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านแต่คนที่มองการเมืองออกเขารู้ว่านั่นคือแผนล่อซื้อ สิ่งนี้สิทธาทิวารีใช้คำว่าสูตรไขว้นะครับนั่นคือเพื่อไทยไปทางก้าวไกลไปทางตอนนี้เพื่อไทยกับก้าวไกลอยู่ด้วยกันคือการเป็นรัฐบาล คุณทินก็ถามในประเด็นที่คุณจตุรนต์เคยโพสต์ว่า ถ้ามันตั้งไม่ได้เนี่ยเพื่อไทยแยกขั้วจากก้าวไกลไปเลยได้ไหมเพื่อไทยไปตั้งรัฐบาลกับอีกฝั่งหนึ่งเลยได้ไหมแล้วก้าวไกลเนี่ยเป็นเป็นฝ่ายค้านไปเลย คุณจตุรนต์ก็ตอบนะครับตอบเหมือนกับที่อาจารย์ชูศักดิ์ศิรินเคยตอบนั่นคือไปไม่ได้หรอกถ้าเพื่อไทย แยกข้างกับก้าวไกลแล้วเพื่อไทยไปจับมือกับพลังประชารัฐและภูมิใจไทยเนี่ยเพื่อไทยก็จะไม่มีความชอบธรรม
ครับ อืม
นะครับเพื่อไทยก็จะมีปัญหานะครับอาจารย์ชูศักดิ์ก็พูดถึงกระแสข่าวเรื่องจะยุบพลังประชารัฐมาเพื่อไทยอาจารย์ชูศักดิ์บอกว่าถ้าเพื่อไทยทำจริงเลือกตั้งรอบหน้าต่ำสิบแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับใน
ไม่มีใครคิดสั้นอย่างนั้นหรอกใช่ไหม
ไม่มีใครคิดสั้นอย่างนั้นนะครับแต่มันอาจจะมีกลุ่มที่หน้ามืดตามัวไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้ไหมเนี่ยผมว่าถ้าเราดูในโซเชียลเนี่ยมันอาจจะมีแต่มีแล้วคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่หวังดีกับประชาธิปไตย
อืม อืม
อย่างสุจริตใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ผมไม่กล้าวินิจฉัยแต่ผมยืนยันว่าสำหรับคนที่รักในประชาธิปไตยจริงๆซึ่งมีกันทุกพรรคคุณจาตุรนต์ก็รักในประชาธิปไตยตอนหาเสียงอาจจะมีการว่าอะไรกันไปบ้างแต่หาเสียงคือหาเสียง
อืม
หาเสียงต้องย้ำนะครับทุกพรรคต้องว่ากัน
ครับ
ไม่มีหรอกครับที่พรรคไหนไม่ว่ากันเพราะฉะนั้นหาเสียงไม่ต้องมามองว่าพรรคนี้ว่าเราโอ๊ยมึงว่ากูก่อนกูว่ามึงเพราะไอ้คนนั้นมันว่ากูก่อนแต่ไอ้คนนั้นเนี่ยมันด่ากูในโซเชียลไม่ต้องเถียงหาเสียงมันต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเพราะว่าถ้าไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่บอกบอกไม่ได้ว่าพรรคเราดีกว่าพรรคอื่นตรงไหน เพราะหาเสียงมันต้องมีการว่าว่าเนี่ยคือการวิพากษ์วิจารณ์เพื่อเห็นว่าถ้ามีสองพรรค คุณต้องเลือกพรรคเราไม่ใช่พรรคนั้น มันคือความปกติทางการเมืองฝั่งรัฐบาลเขาเข้าใจเรื่องนี้มานานแล้วเลือกตั้งซ่อมประชาธิปัตย์ด่าประวิตรบนเวทีชอดชอดชอดพลังประชารัฐจะอยู่ได้หรือเปล่าลุงป้อมเดี๋ยวก็ตายแล้วแช่งกันถึงขั้นให้ตายบนเวทีเสร็จแล้วเขาก็หมดอารมณ์ ผลเลือกตั้งออกมาอารมณ์ก็จบก็ทำงานร่วมกันต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นการโจมตีบนเวทีปราศัยบนเวทีการเมืองเนี่ยเมื่อจบ เลือกตั้ง มันต้องจบ อย่าอารมณ์ค้าง ทั้งในส่วนของกองเชียร์นะครับทั้งในส่วนของคนที่เกี่ยวข้องอย่าอารมณ์ค้างเพราะฝั่งรัฐบาลที่เขามีอำนาจเนี่ยเขาก็ด่ากันแบบนี้ ตอนตั้งรัฐบาลปีหกสองธนกรโพสต์ข้อความด่าอนุทินเลยนะอนุทินไม่ควรเป็นรัฐมนตรีไม่ควรเป็นรองนายกห่วยกระจอกนะครับอนุทินก็โพสต์ด่าธนกรกลับหลังจากนั้นในที่สุดผ่านไปสี่ปีอยู่ในคอรมอด้วยกัน ไม่มีธนกรด่าอนุทินไม่มีอนุทินด่าธนกรอีกเลยทำไมฝั่งนั้นเขาเข้าใจ ทำไมฝั่งนั้นเขาเข้าใจขณะที่ฝั่งนี้เนี่ยเป็นฝ่ายค้านมาสี่ปีไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วก็มีอารมณ์ขึ้นกันอันนี้คือความเป็นจริงความทางการเมืองมันเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อาจารย์อย่างนี้แต่อย่างนี้แสดงว่ายิ่งยิ่งทอดเวลาให้มันนานเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งเอื้อให้เรา แซะกันเองทะเลาะกันเองไปเรื่อยๆใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องนี่คือเกมง่ายๆเลยนะครับ
จริง
ผมบอกให้ท่านผู้ชมรู้อย่างหนึ่งเลยก็คือว่าทหารเนี่ยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สิ่งที่ทหารเขาบอกผมมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปีหกสิบยังยังร่างอยู่แล้วนะครับว่าเอ้ยทำไมเขาคิดว่าเขาจะเอาชนะนักการเมืองได้นะครับ ทำไมคิดว่าทหารจะคุมเกมการเมืองได้นายพลคนหนึ่งเขาบอกผมแบบนี้ว่าอาจารย์ อาจารย์คิดว่าสิ่งที่นักการเมืองต้องการคืออะไร
อืม
นักการเมืองทุกคนต้องการตำแหน่งใช่หรือไม่
อืม
นักการเมืองทุกคนต้องการมีอำนาจใช่หรือไม่
อืม
เพราะเมื่อนักการเมืองทุกคนต้องการมีตำแหน่งหรือมีอำนาจเนี่ยสิ่งที่ทหารจะให้หรือสิ่งที่ฝ่ายประชาธิปไตยจะให้คืออ่อยอำนาจให้นักการเมือง
อืม
เมื่ออ่อยอำนาจให้กับนักการเมืองเนี่ยนักการเมืองก็พร้อมจะกระดิกหางแล้วเมื่อนักการเมืองพร้อมจะกระดิกหางนักการเมืองก็จะตกหล่นในกติกาที่ทหารเป็นคนคิดเกมนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเกมนี้เป็นเกมที่ทหารเข้าใจเป็นเกมที่ชนชั้นนำเข้าใจว่าสิ่งเดียวที่จะชนะฝ่ายประชาธิปไตยได้คือทำให้ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยทะเลาะกันเองแม้กระทั่งเด็กป สี่ ยังเข้าใจเพราะฉะนั้นสำหรับประชาชนหรือกองเชียร์พรรคการเมืองซึ่งคุณไม่มีอาวุธ คุณไม่มีศาลเป็นพวกคุณคุณไม่มีองค์กรอิสระเป็นพวกคุณเนี่ยสิ่งเดียวที่ผู้มีอำนาจเขากลัวคือคุณน่ะสามัคคีกัน
อ่า
คุณมียี่สิบเจ็ดล้านเสียงที่มัดแน่นกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำคือทำให้ไอ้ยี่สิบเจ็ดล้านเสียงเนี่ยมันแตกกันยี่สิบเจ็ดล้านเสียงรวมกันเนี่ยมีพลัง
ครับ
แต่ถ้าแตกเป็นสิบสี่ล้านเสียงกองหนึ่งสิบล้านเสียงกองหนึ่งเนี่ยพลังมันเริ่มหายไปเพราะเมื่อพลังมันเริ่มหายไป คุณก็ต้องเชิญฝ่ายผู้มีอำนาจที่มีปืนมีองค์กรอิสระ มีศาลมีข้าราชการมีอำนาจมืดมีสื่อมีพรรคการเมือง มีสวอยู่ข้างเขา
อืม
แล้วคุณสู้เขาได้ไหมครับคุณแยกเป็นสองฝั่งคุณสู้เขาได้ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยผู้มีอำนาจเขาใช้เกมเก่าเขาใช้เกมนี้มาตลอดอยู่แล้วนะแบ่งแยกแล้วปกครอง divide and rule ใช้มาตลอดอยู่แล้วแล้วที่น่าเศร้าน่าสมเพชคือมันใช้ได้ผล
อืมครับ
โยนเสร็จอำนาจให้โยนเสร็จตำแหน่งให้มันใช้ได้ผล
อืม
งั้นเกมนี้เป็นเกมที่ ผมบอกท่านผู้ชมนะครับว่า สำหรับคนที่รักในประชาธิปไตยจริงๆนะครับณเวลานี้ ผลักดันการตั้งรัฐบาลจากฝั่งประชาธิปไตยให้ได้นะครับเรื่องของความขัดแย้งแบบปลีกย่อยเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจต้องยอมกลืนเลือด
จริง จริงครับ
เหมือนที่ผมบอกนะครับเรากำลังจะเดินออกจากบ้านไปปากซอยไปทำภารกิจยิ่งใหญ่ระหว่างในซอยไปปากซอย มีหมาเห่าหนึ่งตัว เราจะทำอะไรระหว่างหันไปทะเลาะกับหมา หันไปกัดกับหมา หรือไม่ต้องสนใจหมาเดินหน้าทำภารกิจของเรา
อืม
นะครับประชาธิปไตยก็เหมือนเรื่องแบบนี้นะครับพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยก้าวไกลต่างๆเนี่ยมีภารกิจในการพาประเทศออกจาก ความยากจน
อืม
นะครับพาประเทศออกจากการไม่มีประชาธิปไตย พาไปสู่ถนนใหญ่แห่งนานาอารยประเทศที่จะเจริญรุ่งเรืองทางการเมืองและเศรษฐกิจแต่ตอนนี้ระหว่างทางมันมีหมาเห่านะครับมันมีหมามากัด แล้วคนที่เป็นพวกเดียวกันกำลังจะเดินออกไปก็บอกว่ามึงไปกัดกับหมาก่อนหมามันมากัดเพราะมึงมึงแหละไปทุรักมันกูจะเดิน ยังไงคุณก็ไปไม่ถึงปากซอยหรอกครับคุณก็จบวนอยู่ในซอยกัดกับหมาไป